คูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับไตเติ้ลรถไถซิ่ง วันนี้ทางร้านจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนธันวาคมเนาะสำหรับแทรกเตอร์ L4018sp นะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเดือนธันวาฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีให้ 3 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถเพิ่งลงมาใหม่เนาะ สามารถมาดูตัวรถได้นะครับ หรือว่าอยากมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ เข้ามาดูที่ร้านได้เลยเนาะ เป็น 40 แรงม้านะครับ อุปกรณ์สามารถเลือกได้ 3 ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมีด หรือว่าผานพรวนนะครับ หรือว่าเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรเนาะ เบอร์โทร 0802263943 ครับ โอเคครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามช่องของไตเติ้ลรถไถซิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ